สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพนก็ได้มาทักทายสบายดี FC ทางช่องคือเก่านะคะ เป็นคลิปที่ 3 ของวันนี้เนาะ ก่อนหน้านี้แม่เพนก็ได้ลงคลิปแนวทางลาวคักๆ หรือว่าลาวพัฒนาของสี่เซียนให้ไปแล้ว แล้วก็ฮานอยเด็ดๆ แม่นๆ ของสี่เซียนก็ได้ลงให้ไปคลิปแรกเนาะ คลิปทำอิดเลยค่ะ FC คลิปแรกเลยค่ะ ฮู้จักบ่ค่ะ คลิปทำอิด <laughs> นี่เนาะ กะแม่เพ็ญได้ลงไปแล้วเด้อเนาะ แนวทางฮานอยและลาวพัฒนาของสี่เซียนเนาะค่ะ ที่ทุกคนรอคอย มี FC ขอมาว่า ขอฮานอยก่อน 10 โมงเช้าได้ไหม กะแล้วแต่เนาะ บางมื้อแม่เพ็ญตื่นมา แม่เพ็ญกะเฮ็ดงานบ้าน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล้วกะเตรียมของเตรียมอิหยังให้คำแพงไปโรงเรียน บางเทื่อกะช้าเนาะ อาจจะลงคลิปให้ช้าเนาะ บางเทื่อกะแม่นเพิ่นส่งมาให้ช้าจั่งซี้นะ FC ก่อนมันจะบ่ตรงเวลาจั่งซี้นะเนาะ อ่ะ บ่เว้าหลายยายห่างค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของลุงโชคดี แล้วก็ของช่างคมเนาะ แล้วก็พ่อเกรียง อาจารย์สาไว แม่ลิ้วสุดใจพารวย เขาฝากมาตาปากน้ำโพเนาะ อยู่ในนี้หมด สรุปจบอยู่ในคลิปเดียวนี้นะคะ FC ลาวพัฒนาของทุกๆ สำนักเนาะ เบิ่งดีๆ เบิ่งให้จบในคลิปนี้นะคะ มาครบจบทุกสำนักแล้วเนาะ งวดที่แล้วแม่เพ็ญกะได้ลงให้แน่ บ่ได้ลงให้แน่เนาะ บางสำนัก แต่ว่างวดที่แล้วของลุงโชคดีนะ แตกสามตัวโต๊ดเนาะ แต่ว่าสองตัวจับคู่บ่เข้านะคะ FC อ่ะ ก่อนอื่นหมด เฮาก็มาเบิ่งผลลาวพัฒนางวดวันที่ 16 ที่ผ่านมากันก่อนเนาะ เลขหกตัวออกที่ 180079 ห้าตัว 80079 นะคะ FC ส่วนเลขสี่ตัวก็เป็น 0079 สามตัวบน 079 สองตัวบน 79 และสองตัวล่างก็คือ 00 นั่นเองนะคะ มาเบิ่งค่ะ งวดที่แล้วเนาะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ให้มาบนวิ่ง 0 กับ 1 บ่มาเนาะ 0 ลงล่างค่ะ นะคะ เพิ่นให้ 007 เนาะ เกือบนี่ค่ะ ไปออกทางหน้านี่ค่ะ ไปเป็นล่างเนาะ มันเป็นบน ส่วนล่างวิ่ง 8 กับ 9 0 ลงล่าง 9 ขึ้นบนนะคะ FC นี่ค่ะ ถ้าจับคู่ให้หมดก็ได้ 97 บนเนาะ ถ้าว่ามันเอาขึ้นบนค่ะ แต่ว่าอันนี้แยกบนแยกล่างก็เลยบ่เข้าเลยเนาะ ส่วนของอาจารย์ไสวงวดที่แล้ว 7 กับ 8 7 มาบนเนาะ วิ่งรูด 7 มาบนค่ะ จับคู่ให้เข้าที่ 97 นะคะ เลขออก 79 เนาะค่ะ FC นี่ค่ะ เพิ่นจับคู่ให้ ไปสี่หยัง 07 เลขออก 79 ปานใดก็ได้ ส่วนของแม่หลิว แม่หลิวให้วิ่งรูดที่ 1 กับ 4 บ่มานะคะ 18 ไปออกข้างหน้าหกตัวเนาะ ไปออกทั้งอุบลทั้งมุกดาหารพุ้นเนาะ ส่วนแอดมารวย 9 กับ 7 9 กับ 0 9 มาบน 0 มาล่าง จับคู่เข้าที่ 97 หรือ 79 นั่นเองเนาะ ของแอดมารวยก็เข้านะคะ งวดที่แล้ว ตาปากน้ำโพ 9 กับ 2 9 มาค่ะ เนาะ 9 มา แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ เขาฝากมา 8 กับ 9 9 มาเหมือนกัน แต่ว่าจับคู่บ่เข้าคือกันเนาะ 89 เลขออก 79 นะคะ อ่ะ งวดที่แล้วได้แค่นี้แหละเนาะ ส่วนอาจารย์อื่นๆ แม่เพ็ญลงในกลุ่มให้แล้วเนาะ อ่ะ มาเบิ่งค่ะ งวดที่แล้วพ่อช่างคมแม่เพ็ญก็บ่ได้ลงให้เนาะ เออ ขอโทษหลายๆ แต่ว่าบ่เข้าเนาะค่ะ FC เอาใหม่ค่ะ งวดนี้ งวดนี้พ่อช่างคมให้มาวิ่งรูดเด่นที่ 8 รอง 7 นะคะ เลขติดมี 2 3 4 จับคู่ 82 83 84 72 73 74 เน้นให้ที่ 82 และ 83 ส่วนชุด 3 ตัวบน 582 และ 283 เน้นที่ 582 เนาะ ชุด 2 ตัวเน้น 82 และ 83 นะคะ ของพ่อช่างคมค่ะ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเด้อ แนวทางเนาะ ลาวพัฒนาของช่างคม ของพ่อช่างคมวิ่งรูดเด่น 8 รอง 7 เลขติดมี 2 3 4 อย่าลืมว่าเลขติดก็ชอบมาด้วยกันบ่อยๆ นะคะ FC ประกบเอาเด้อเนาะ จับคู่ 82 83 84 72 73 74 ชุด 2 ตัวเน้นที่ 82 แล้วก็ 83 ชุด 3 ตัว 582 และ 283 เน้นที่ 582 นะคะ อ่ะ ได้แล้วเนาะ ไปต่อของลุงโชคดี งวดนี้ให้มาวิ่งรูดเด่น 0 รอง 1 นะคะ วิ่งรูดเด่น 0 รอง 1 จับคู่ 07 17 87 43 53 63 ตัวกันมี 63 68 61 และ 60 ชุดเน้น 2 ตัว 07 17 87 43 53 นะคะ ส่วนหลักร้อยมี 3 4 7 เนาะ เน้นที่ 3 กับ 4 ชุด 3 ตัวบน 407 307 417 แล้วก็ 317 เน้นให้ที่ 307 และ 417 นะคะ ส่วนชุด 4 ตัวผู้ใดหาซื้อได้แน่ ก็คือ 5307 และ 4307 นะคะ FC ของลุงโชคดีเน้นที่ 5307 เนาะ เลข 4 ตัวค่ะ งวดที่แล้วของลุงโชคดีแตก 3 ตัวโต๊ดค่ะ FC แม่เพ็ญลงในกลุ่มให้อยู่เนาะ อ่ะ แคปหน้าจอเอางวดนี้ค่ะ ลาวพัฒนางวดวันที่ 18 ตุลาคม 2567 วันนี้เนาะ ของวันศุกร์วันนี้ค่ะ FC ทั้งช่องแคปเอาของสองเซียนเด็ดๆ แม่นๆ เนาะ ช่างคม พ่อช่างคมและลุงโชคดีนะคะ ได้แล้วไปต่อกันเลยค่ะ FC บ่รอช้านะคะ เพราะว่ามีหลายสำนักเนาะ อ่ะ มาต่อที่ของสุดใจพารวย งวดนี้ลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่น 0 รอง 9 เลขวินมี 9 2 8 0 5 6 จับคู่ 90 20 80 95 25 85 96 26 86 เน้นให้ที่ 90 95 96 ชุด 3 ตัวเน้นที่ 690 ชุดรองก็จะเป็น 086 นะคะ FC ของสุดใจพารวยนะคะ งวดที่แล้วก็บ่ได้ลงให้คือกันเนาะ ของสุดใจพารวยค่ะ FC นี่ค่ะ อ่ะ แต่ว่าลงในกลุ่มให้อยู่เนาะ ของสุดใจพารวยงวดนี้วิ่งรูดเด่นที่ 0 รอง 9 เลขวินมี 9 2 8 0 5 6 จับคู่ 90 20 80 95 25 85 96 26 86 เน้นให้ 3 คู่ 90 95 96 แล้วก็ชุด 3 ตัว 690 และ 086 เน้นที่ 690 นะคะ มาต่อที่ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ งวดนี้ให้มาบนล่างเลยเนาะ แม่เพ็ญว่าบ่ต้องแยกดอกเนาะ เพราะว่าเฮ็ดสูตรเดิมสูตรเก่านะ เข้าดีกว่าเนาะ ถ้าตั้งแต่แยกมาบ่เข้าจักเทื่อเนาะ ก็เลยบอกเพิ่นเฮ็ดสูตรอันนี้มาให้ เพิ่นก็เลยจัดมาแบบสูตรบนล่างเลยค่ะ ให้งวดนี้มาวิ่งรูดเด่นที่ 0 รอง 5 บนล่างนะคะ เด่น 0 รอง 5 หลักร้อยมี 7 กับ 6 เน้นที่ 6 หลัก 10 มี 8 กับ 0 กับ 5 เนาะ แล้วก็หลักหน่วยมี 4 7 6 ชุด 2 ตัวมี 06 07 04 56 57 54 เนาะ 86 87 84 เน้น 4 คู่ก็คือ 06 07 56 57 อันนี้จะเป็นชุดเต็มนะคะ ส่วนเน้นเน้น 4 คู่ 06 07 56 และ 57 ชุด 3 ตัวบนมี 3 คู่ 606 607 และ 656 เนาะ เน้นให้ 2 คู่ 606 และ 607 ค่ะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะคะ อ่ะ เอฟซีทั้งช่องแคปหน้าจอเอาของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ แล้วก็ของสุดใจพารวยงวดวันที่ 18 วันนี้กันเด้อจ้ะ แคปหน้าจอได้ยังคะ เอฟซี ได้แล้ว เดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปต่อนะคะ ได้ไปแล้วสี่สำนักเนาะ มาต่อที่ของแอดมารวย งวดนี้แอดมารวยให้มาวิ่งรูด 9 ตัวเดียวนะคะ จับคู่ 89 59 69 39 29 และ 49 นะคะ เอฟซี ให้มาหกคู่เนาะ ผู้ใดมักรูดก็รูดไปเลยค่ะ 9 วันนี้ 9 ค่ะ แอดมารวยให้มาเนาะ ส่วนงวดที่แล้วแอดมารวยให้วิ่งรูด 9 กับ 0 9 มาบน 0 มาล่างเนาะ แต่ว่าจับคู่เข้าแค่บนนะคะ ก็คือ 97 หรือว่า 79 นั่นเอง ส่วนงวดนี้ 9 เม็ดเดียว จับคู่ 89 59 69 39 29 และ 49 นะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ เอฟซี อาจารย์ต้อยนำโชคเนาะค่ะ ให้มาลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 8 ค่ะ จับคู่ให้สี่คู่กลับให้ด้วยชุดเน้นนะคะ 72 27 74 47 82 28 84 และ 48 เอฟซีทั้งช่องจับเอาใส่เลขวินเอาเนาะ ถ้าว่าบ่มักตัวที่เพิ่นจับคู่ให้กะจับเลขวินเอาเอง ก็คือชุดเลขวินมีห้าตัว 2 3 4 7 8 นะคะ ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด หรือว่าอาจารย์ต้อยนำโชคนั่นเองนะคะ งวดที่แล้วก็บ่ได้ลงให้เนาะ อ่ะ เอฟซีทั้งช่องแคปหน้าจอ เอ้า คือกำเข้ามืดเข้ามืดเข้าแท้เนาะหน้าจอนี่เนาะ เดี๋ยวนะ มันอันนั่นเนาะค่ะ FC มันเป็นหยัง มันคือมืดเข้า มืดเข้า มันก็แสงเต็มอยู่ค่ะ อ่ะ มาต่อที่ลาวพัฒนาตาปากน้ำโพกันเลย วันนี้งวดนี้ตาให้วิ่งรูดเด่น 0 รอง 3 นะคะ จับคู่ชุด 3 ตัวบน 998 ชุด 2 ตัว 98 99 03 06 33 และ 36 นะคะ ของตาปากน้ำโพค่ะ ส่วนงวดที่แล้วของตาก็ให้วิ่งรูด 9 กับ 2 เนาะ 9 มาอยู่แต่ว่าจับคู่ให้เนาะ ฉุยไปแต้มหนึ่งนะคะ เพิ่นให้ 9889 เนาะ มันออก 9779 ค่ะ ส่วนงวดนี้วิ่งรูด 0 กับ 3 จับคู่ชุด 3 ตัวบน 998 98 99 03 06 33 และ 36 ค่ะ ได้แล้วไปต่ออีกของเขาฝากมา งวดนี้ให้วิ่งรูด 9 กับ 0 เนาะ 0 เห็นมาหลายสำนักแล้วนะคะ FC เนาะ 9 กับ 0 ชุด 3 ตัวบน 090 901 และชุด 2 ตัว 90 91 00 และ 01 ค่ะ ส่วนงวดที่แล้วก็ให้วิ่งรูด 8 กับ 9 ก็มาที่ 9 นะคะ กะจับคู่บ่เข้าคือกันเนาะ ให้ 89 เลขออก 79 นะคะ FC อ่ะ งวดนี้ก็ให้ 9 กับ 0 นี่ค่ะ ของตาปากน้ำโพก็ตรงกันที่ 0 นะคะ FC เลขตรงกันที่ 0 มาจากสำนักแล้วค่ะ FC อ่ะ แคปหน้าจอค่ะ ลาวพัฒนาของเขาฝากมาเนาะ เอา คือขยายบัดเนี่ย โอเค แคปหน้าจอค่ะ ไปต่อนะคะ FC ของยายหน่อยค่ะ งวดนี้ยายหน่อยให้ 8 กับ 7 จับคู่ 80 82 83 85 70 72 73 และ 76 นะคะ ของยายหน่อยค่ะ งวดนี้เนาะ ยายหน่อยให้วิ่งรูด 8 กับ 7 ค่ะ จับคู่ 80 82 83 85 70 72 73 และ 76 ค่ะ ได้แล้วไปต่อที่ของอาจารย์ไสว งวดนี้วิ่งรูดลาวพัฒนาเด่น 8 รอง 9 จับคู่ 81 82 83 84 แล้วก็ 19 29 39 49 ชุดกัน 80 90 และ 89 นะคะ ของอาจารย์ไสวเด้อจ้า FC ส่วนงวดที่แล้วให้ 7 กับ 8 นะคะ 7 มาเนาะ จับคู่เข้าที่ 97 หรือว่า 79 นั่นเองนะคะ FC ของอาจารย์ไสว ส่วนงวดนี้วิ่งรูดเด่นที่ 8 รอง 9 จับคู่ 81 82 83 84 แล้วก็ 19 29 39 49 แล้วก็ตัวกัน 80 90 และ 89 นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ไสว และยายหน่อยเนาะ วันนี้ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกท่านทุกคนนะคะ FC มันคือมืดเนาะ มันเป็นหยังเนาะ ปกติมันจะใสติ้งเลยเนาะ เอาค่ะ FC สงสัยอยู่มุมบ้านบ่ถูกมั้ง มันคือครึ้มแท้ กระดาษสีแจ้งบ่ค่ะ ชัดเจนบ่ค่ะ FC แต่มันก็ชัดเจนอยู่เนาะ แต่ว่ามันเป็นหยังคือเป็นสีครึ้มๆ อยู่ อ่ะ ไปต่อค่ะ FC ของพ่อเกรียง งวดนี้พ่อให้วิ่งรูด 1 กับ 2 นะคะ หลัก 10 มี 0 1 2 หลักหน่วยมี 7 8 9 ชุดเน้น 2 ตัว 17 19 25 26 ชุดรอง 37 28 29 และ 07 ส่วนชุด 3 ตัวบนเม็ดเดียว 719 นะคะ ของพ่อเกรียงค่ะ งวดที่แล้วก็เข้าเนาะ เข้าที่ 79 ค่ะ ของพ่อเกรียง เพราะว่าแม่เพ็ญก็บ่ได้ลงคลิปให้คือกันเนาะ จะลงอยู่ในกลุ่มค่ะ งวดนี้ตามต่อที่วิ่งรูด 1 กับ 2 พ่อเกรียงเพิ่นว่ารวยกันต่อค่ะเนาะ หลัก 10 มี 0 1 2 หลักหน่วยมี 7 8 9 ชุดเน้น 2 ตัวมี 17 19 25 26 ชุดรองมี 37 28 29 และ 07 ชุด 3 ตัวพ่อให้วิ่งให้มาเม็ดเดียวก็คือ 719 นะคะ FC ของพ่อเกรียงค่ะ มาต่อที่ของแม่ลิ้วกันเลย แม่ลิ้วให้มางวดนี้วิ่งรูดที่ 4 เนาะ 4 กับ 3 ค่ะ ส่วนเลขเด่นมี 2 3 4 6 7 8 นะคะ FC ชุดเน้นชุดสองตัวเน้นที่ 42 43 54 37 38 แล้วก็ชุดรองมี 06 46 47 และ 48 นะคะ ของแม่ลิ้วค่ะ ส่วนงวดที่แล้วแม่ก็ให้วิ่งรูด 1 กับ 4 บ่มานะคะ บ่เข้าค่ะ งวดนี้ให้ 4 กับ 3 เลขเด่นมี 2 3 4 6 7 8 ชุดเน้นสองตัว 42 43 54 37 38 ชุดรอง 06 46 47 และ 48 นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอค่ะ ลาวพัฒนาของพ่อเกรียงแม่ลิ้วเนาะ วันนี้ครบจบทุกสำนักแล้ว FC ทั้งช่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รัวๆ ให้แม่เพ็ญด้วยเนาะ เบิ่งคลิปนี้เบิ่งให้จบนะคะ FC ผู้ใดเบิ่งบ่จบก็อาจจะบ่เห็นของแต่ละเซียนแต่ละสำนักนะคะ เอา คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ลาไปก่อนเด้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่กับฮานอยนะคะ อีกหกสำนักนะคะ